ต้นไม้ขวางหน้าประตูบ้าน ชีวิตมีแต่ทางตัน จริงหรือไม่ บ้านในฝันของใครหลายๆคน ที่อยากมีบ้านเดี่ยวที่มีสวนอยู่หน้าบ้าน ท่ามกลางธรรมชาติ บางคนต้องฝันร้ายเมื่อไปอ่านเจอข้อมูลทั้งในโลกออนไลน์หรือสื่อต่างๆ ที่มีข้อห้ามเกี่ยวกับประตูบ้านที่เปิดไปเจอต้นไม้ใหญ่ หรือมุมแหลมของตัวอาคารที่พุ่งเข้ามาที่ประตูบ้าน จะทำให้ชีวิตมีแต่อุปสรรค จนทำให้หลายๆท่านจิตตก จนต้องเชิญซินแสมาตรวจดูฮวงจุ้ยบ้าน หรือบางท่านยอมตัดใจตัดต้นไม้ทิ้งไปเลยก็มี วันนี้ผมจะขอนำข้อมูลที่เกี่ยวกับต้นไม้ที่ขวางประตูหน้าบ้าน มานำเสนอเพื่อให้ท่านที่มีต้นไม้ขวางหน้าประตูบ้าน จะได้คลายความวิตกกังวล ครับ 1. ต้นไม้เป็นแหล่งผลิตออกซิเจน ที่สำคัญมากในศาสตร์ฮวงจุ้ย เพราะคำว่าฮวงที่แปลว่าลมหรืออากาศ ถ้าลมที่พัดเข้าสู่ตัวบ้านของคุณ เป็นอากาศที่มีคุณภาพ มีปริมาณออกซิเจนสูง จากลมที่พัดผ่านต้นไม้เข้าสู่ตัวบ้านของคุณ ก็จะส่งผลที่ดีต่อสุขภาพของสมาชิกที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนั้น 2. ชื่อของต้นไม้เป็นเพียงความเชื่อ ต้นไม้ทุกต้นบนโลกใบนี้เป็นองค์ประกอบของธรรมชาติ ส่วนชื่อต้นไม้มงคล หรือต้นไม้ต้องห้าม เป็นเพียงความเชื่อที่มนุษย์แต่งขึ้นมาเท่านั้น ไม่ได้มีผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ย ไม่ได้ช่วยให้เงินเข้าบ้าน ไม่ได้กวักเงิน ไม่ได้กวักมรกต ไม่ได้กวักอัญมณีใดๆเข้าบ้าน ตามที่ซินแสบางท่านชอบนำต้นไม้มาสร้างความเชื่อ เพื่อหาผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ย ท่านอยากจะปลูกต้นอะไร ถ้าปลูกแล้วสบายใจ แล้วไม่ทำให้ส่งผลร้ายต่อโครงสร้างตัวอาคาร ท่านสามารถปลูกได้ทุกต้นครับ 3. ต้นไม้ที่มีพุ่มเตี้ยๆ ที่เราทำเป็นรั้วบ้านเพื่อความสวยงาม นอกจากจะมีความสวยงามแล้ว ยังช่วยกรองละอองฝุ่นที่จะพัดเข้าสู่ตัวบ้าน 4. ต้นไม้ที่ขวางทางลมที่พัดเข้าสู่ตัวบ้าน ถ้าท่านยืนอยู่บริเวณหน้าประตูบ้าน แล้วลมไม่พัดเข้าบ้านเลย ท่านสามารถตัดแต่งกิ่งไม้ออกได้บ้าง เพื่อเปิดทางลมบางส่วนให้พัดผ่านต้นไม้ที่คอยผลิตออกซิเจนเข้าสู่ตัวบ้าน 5. ต้องคอยตัดกิ่งไม้ที่ยื่นมาสัมผัสที่ตัวบ้าน เพราะกิ่งไม้ที่ยื่นมาทางไหน รากไม้ที่อยู่ใต้ดิน ก็จะไปตามทางของกิ่งนั้น จึงอาจจะทำให้รากไม้มาชอนไชโครงสร้างของตัวอาคารทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ สรุปต้นไม้ไม่ได้มีผลร้ายต่อพลังงานฮวงจุ้ย ท่านอยากจะปลูกต้นไม้ต้นอะไร ขอเพียงไม่ให้รากไม้มาทำลายโครงสร้างตัวอาคาร เพียงเท่านี้ต้นไม้ที่ขวางหน้าประตูบ้าน ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆ ต่อพลังงานฮวงจุ้ยบ้านของท่านครับ